สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ทุ่งนานะครับ เวลานี้เขากำลังทำการปั่นหลังจากเมื่อเช้าเขาหว่านเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเช้าผมลืมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้เขาปั่นนะครับ หลังจากที่เขาไถทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ดินมันแห้งให้หญ้ามันตาย แล้วเขาก็หว่านข้าว แล้วเขาก็ปั่นนะหว่านเสร็จแล้วก็ปั่น นะครับ เป็นวิถีการทำนายุคปัจจุบันเขาทำแบบนี้นะครับ เป็นการหว่านข้าวนะครับ ซึ่งมันจะต่างจาก ยุคก่อนสมัยก่อน เวลาจะทำนาเนี่ย ต้องรอฝนแล้วก็หว่านกล้าเอาไว้นะครับ แล้วก็ดำแต่ยุคปัจจุบันไม่ใช่ เขาหว่านเมล็ดเลยนะครับ ซึ่ง ต้องลงทุนจำนวนมากนะครับ ทั้งเมล็ดพันธุ์นะครับ ทั้งค่าจ้างไถ ทั้ง เอ่ออะไรต่อมีอะไรจิปาถะ ค่าจ้างเกี่ยว ค่าจ้างหว่านทุกอย่างจ้างหมดนะครับ ทำนาง่ายมาก ใช้เวลาวันเดียวทำหมด ภายในพริบตานะครับ แค่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งจะต่างจากสมัยก่อนทำนาทีต้อง สองเดือนสามเดือนกว่าจะเสร็จแต่ละที่นะครับ นะครับ ขอบคุณครับ